อันนี้ยาวเท่าไหร่ล่ะรั้ว <coughs> ยาว3 เมตร 20นะคะ อันนี้FC ดูไปดูมายอดวิวคืออยู่ทำคลิปนาทีกว่าเองไง คนดู 15,000 ครั้งละ อยู่บ้านเสม็ดตำบลตะแสงจ้า ถ้าใครอยากมาดูแบบบ้านก็ทักมาได้ อนุญาตให้ดูอยู่ คิดแบบเองอะไรเองแต่ว่า ได้ประโยชน์อยู่เพราะว่า ลมมันเข้าทุกทิศทางของบ้าน เพราะว่าเราดีไซน์หน้าต่างรอบบ้านหมด <coughs> ตัดหากันได้หมด อยู่บ้านเสม็ดตำบลตะแสงเนอะ FC นายจองเด้งก็แวะหมูมือแบบตะบาน แบบไม่ได้คิดยากหรอกค่ะ คิดง่ายๆ ขาอีก10 เซน ความกว้าง3 เมตร 20ความยาว ทากันสนิมดำด้านก่อนจ้ะ แต่เดี๋ยวก็มีสีในใจอยู่ สีในใจก็นี่แหละ เดี๋ยวสีทองทองดูนะจ๊ะนี่5 เมตรเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ไปดูคลิปเก่านะจ๊ะ ไปดูในคลิปเก่าพูดไว้อยู่ พูดไปพูดมาก็ลืมแล้วไม่ได้จดไว้ อันนี้ทาสีดำด้านไว้ก่อน เหล็กกี่หุนนะเชิดไอตัวประตูเนี่ย
ดูในบินไง
บินมันอยู่แต่ในโทรศัพท์ เดี๋ยวจะดูบิน ว่าใช้เหล็กขนาดไหนบ้างนะคะ
Okay.
มันซื้อหลายอย่างมันอยู่ใน บินมันอยู่ในโทรศัพท์ อันนี้4 คนยกอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวจะใส่ล้ออีกอันหนึ่ง2 ล้อไม่อยู่ใช่ไหมเชิด
อยู่แล้ว
ทำไมยายสุกับยายอาร์ตบอกไม่อยู่ บอกให้ใส่ตรงกลางอีกอันหนึ่งโอ้จักจะเชื่อช่างเล็กหรือช่างใหญ่ดีดอกเนาะนี่
มันก็ไม่วิ่ง
<laughs> บอกต้องใส่ล้อสามขาก็ไม่วิ่งแล้วนะ2 ล้อนะถูกแล้วอ่ะ
ถ่ายลงคลิปด้วยคนหัวเราะเลย
ถ่ายไปแล้วนี่พูดไปแล้วด้วยนี่ เฮ้ยช่างสุกับช่างอาร์ตที่ ทำเรื่องยื่นคำร้องเอาเสาออกนอกเขตบ้านเราก็ทำให้เราได้ทำรั้วบ้านอย่างเรียบร้อยทีนี้เตอร์ขอนานแล้วนะจ่ายตังนานแล้วนะ
ไฟ 15 แอมป์คนขอเยอะมากคิวยาวจริงๆจ้า เดี๋ยวคลิปนี้จะรวมเทคานซื้อเหล็กซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะเนี่ยทำทั้งหมดทำเองนะคะ หมดเท่าไหร่นะ
บุญมี ใกล้เสร็จละ ทำถาวรเลย หมาแมวเข้าไม่ได้ แมวเข้าได้หมาเข้าไม่ได้ละ
ก็หมดค่าใช้จ่ายทั้งหินปูนทรายทุกอย่างอุปกรณ์ในการทำรั้วบ้านประตูบ้านครึ่งปูนครึ่งเหล็กในครั้งนี้นะคะ หมดไปประมาณ 23,200 กว่าบาทนะคะ รับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ